ผู้กินข้าวก็กิน ผู้นอนขวางก็นอน โอ้ เปื่อยบ่นี่
ไม่ได้ไม่ เชื่อบ่เชื่อแล้ว
เปื่อยอยู่เปื่อยอยู่
อืม
โดนกินแท้แซ่บอยู่
อืม
โอ้ปวดแอวเอ็นเขาเปี้ยงกินก็ไป ปวดเอ็นปวดแอวแห้งในเศร้าบัดที่นี่ อืมเออ โอ้เดี๋ยวสดเอาเลยบ่ อืมตับหวาน ลูกโดด
อืม
อืมหลายหลาย
โอ้ปวดเนี่ย เปิดพัดลมดิ
โอ้เจ็บแอว
ระวังเย็นจังเลยลูก
นั่งก็ยาก เฮ็ดจั่งใดสิเซาบัดนี้ นอนก็บ่หลับสองคืนแล้วไปไปไปไหนก็ไปอย่ามากวน
นั่นหมอเนี่ยเขาก็อยู่ใกล้
หมอนวดก็ต้องใช้เงินตั่ว
ๆสั่งเธอนี่ก็คือเป็นแบบนี้
เขาสิให้นวดฟรีอยู่บ่ นวดก็ต้องเสียเงินเดะหมอนวดก็ บ่แม่นว่านวดฟรีเนาะ
มันเป็นหมูมันก็บ่เศร้า
มันก็อ่อนเจียมันเจ็บมึง บ่ามาหาอีกบัดนี้มาเจ็บเอวมันจ่องมาหากัน
อืมเฮาก็อยู่บ้านบ่เศร้าเที่ยง
เออ นั่นนอนที่นอนตะแคงก็บ่ได้หงายก็บ่ได้
อืม นอนนอนอยู่ข้างเดียว
เฮ็ดจั่งใดสิ อือสิเป็นนำอิหยังเป็นนำที่นอน
แม่มันสินอนคือดีมันคือเป็น
อือ
เป็นมาได้สองสามเดือน
ผู้ที่นอนอยู่นี่ก็เป็น เป็นข้างเดียว
บ่เศร้าเที่ยงอีก
ว่านอนทับแขนบ่ซั้นเดะ ก็นอนพลิกลายใหม่ก็คือคือเก่าอยู่ แต่ว่าเป็นนำหยัง อืม มา ว่าได้ตับหลายติ ได้ตับมาหลาย
มีซ้ำหนึ่งละใส่ซ้ำหนึ่ง
ว่าตั่ว
ซ้ำหนึ่งหน่อยนึง
โอ้ยุง
เขาบ่กินแล้วอย่ามาหลาย
บ่ค่อยมักตับปานเอ้อยุงเลยมาตอมลงแล้วกิน ตกลงครับ
อืม
อืม นั่งสองคน คนนอนบ่กินนะคนนอน คนนอนไม่กินคนกินไม่นอน ทำยังไงพี่น้อง
เอายาอุ่นต้มปลามัน